สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พาดูหน้าบ้าน ดูบรรยากาศ ยามเช้าหน้าบ้านเราหน่อย อุ้ย อากาศเย็น ยังไม่ได้อัปเดตหน้าบ้านนานแล้วนะ ดูต้นมะม่วงจริงๆต้นมะม่วงต้นนี้เป็นต้นมะม่วง อ่ามะม่วงมัน มันมาก แต่เรายังไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร เนี่ย ถ้าใครเห็นลักษณะแบบเนี้ย มะม่วงทองดำมะ เราปลูกเองเรายังไม่รู้เพราะว่า เขาไม่ได้ติดดอกออกผลแบบนี้มาเกือบสิบปีนะ โอ้ บรรยากาศดีดีหมู่บ้านเราเนี่ยสดชื่นนะ เรามีนิติบุคคลดี มีทีมงานจัดการที่ดี โอ้ยมีเพื่อนบ้านน่ารัก ดูสิดูสิ สดชื่นไหม สดชื่นนะ เนี่ยบรรยากาศดีสุดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเรียกพี่ต้อยกันพี่ต้อยกับพี่ทิพย์ พี่ต้อยพี่ทิพย์ <laughs> เอามาออกกำลังกายแล้ว <laughs> นั่นพี่ใหม่พี่ใหม่ เราบ้านนี้เพื่อนบ้านน่ารักทั้งข้างหน้าข้างหลัง ในทรงในซอย หมดเลย อยู่อยู่แล้วมีความสุขอ่ะ คุณเอสผู้จัดการนิติเราก็โอ้โหขยันจริงๆขยันสุดๆ เดือดร้อนสมาชิกเดือดร้อนอะไรมานะโอ้โหถ้าเขาอยู่นะทันทีนะคุณเอสอ่ะ ทีมงานก็ขยันขันแข็งกันหมดเลย กรรมการหมู่บ้านเราทุกคนหมดทุกคน ขยันสุดๆ พยายามจะพัฒนาหมู่บ้านให้เรา เอ่อ ดูดี สะอาดปลอดภัย สว่างสดใส ฮะ เราสมาชิกก็มีหน้าที่ จ่ายค่าส่วนกลาง เพื่อที่จะได้ นิติบุคคลมีเงินเอามา พัฒนาดูแล หมู่บ้านของเรา ให้ดียิ่งขึ้น ทุกคน สมาชิก ถ้าใครไม่เดือดร้อนอะไรก็จ่ายค่าส่วนกลาง ด้วยนะจ๊ะ นี่ต้นสะเดานะสะเดานี่บ้านใครมีสะเดานะจะดีมากๆเลยรู้ป่ะ สำหรับคนที่ปลูกผักนะ เอาไว้หมัก หมักไล่แมลง แล้วก็เอาไปใส่ตามโคนต้นไม้อะ ไล่แมลงหวี่ขาวได้ทำน้ำหมักไล่แมลงก็ดี ทำปุ๋ยหมัก อย่างดีเลยเนี่ย เนี่ยเพิ่งตัดไปสองคนตายาย เนี่ยไอเนี่ยมะเฟืองเปรี้ยวมาเนี่ย คือเขาสูงมากเลยเราก็เลยสองคนช่วยกันตัด แล้วก็หมัก ตัดอะไรก็แล้วแต่เอามาหมักไว้ตรงเนี้ยเนี่ย เอาหมกหมกไว้นี่เห็นป่ะ เนี่ยหมกหมกไว้เงี้ย เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะเนี่ย รู้ไหม เนี่ยปุ๋ยชั้นดีเลยเนี่ย เนี่ยนำช่วยของพี่หมู พี่หมูเพื่อนบ้านเราเอามาให้นู่นพี่หมูน่ารักเนี่ย เอาหนานเฉาเว่ยมาให้เนี่ยหนานเฉาเว่ย เอ่ออังกาบหนูฟ้าทลายโจรที่บ้านเรามีนะแล้วสะเดา สามตัวเนี่ยสามารถช่วยไล่แมลงหวี่ได้ แล้วก็ เรายังไม่แน่ใจเรากำลังทดลองว่ามีการรักษา โรคพืชได้ไหม ตอนนี้เราทดลองแล้วคอยสังเกตอยู่นะว่าการที่เราเอาใบพืชผักขมๆไปหมัก ตอนนี้เราเริ่มสังเกตว่า ต้นมะเขือ เขา เอ่อ มีอาการของโรคน้อยลง พวกโรคต่างๆที่มากับพวก มะเขือ โรคใบเหี่ยวใบเหลือง โรคขอบแห้ง อะไรก็แล้วแต่เพลี้ย นั่นแหละเรากำลังสังเกตอยู่แล้วก็ทดลองอยู่ คืออะไรที่มันขมๆเหมือนเรากินยานะสารขมๆเนี่ยมันน่าจะช่วย ช่วยรักษา อะไรแบบ ไม่มากก็น้อยอ่ะ นี่นี่ เนี่ยหน้าบ้านเรามี อ่อมแซบนะสีขาว แล้วก็เนี่ยสี สีชมพู สีบานเย็นหรือสีม่วงแล้วแล้วแต่จะเรียกนะ เนี่ย ใครมาก็เด็ดๆไปได้ กินอร่อยนะคล้ายๆตำลึงว่ะเออคล้ายๆตำลึงเถาอ่ะใบเขาเนี่ย อันเนี้ย เนี่ยอันนี้ก็อร่อยนะไปกินกับเนี่ยน้ำพริกอ่ะอร่อยจริง เนี่ยดอกเขากินได้อร่อยนะกินกับน้ำพริกอ่ะ ส่วนใบเนี่ยชอบเอาไปใส่ต้มมาม่า เขาบำรุงสายตาและฟอกเลือดได้ดีมากเลยนะอ่อมแซ่บ บุษบาริมทาง หรือ ตำลึงหวาน เบญจรงค์ห้าสี อ่อมแซ่บ เด็ดไปปักปักทิ่มทิ่มก็ติดแล้วนี่ เนี่ย เด็ดกิ่งไปเงี้ย แล้วปักแล้วก็ทิ่มทิ่มติดแล้ว ติดง่าย อันนี้ก็ตัดแต่งไป เอ่อคะน้าเม็กซิโกต้นชัยยามะละกอกินใบหรือต้นผงชูรส ปลูกไว้หน้าบ้าน ตัดแต่งไป เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ถ้าช่วงหน้าฝนโอ้โหแตกได้แตกดีนะ ตัดกิ่งปักชำทิ่มทิ่มก็ติดแล้วเนี่ยแกงส้มอร่อยนะ ใครยังไม่เคยไปแกงส้มนะแต่ต้องปรุงให้สุก เด็ดยอดเข้าไป ลวกจิ้มน้ำพริก แกงส้มเนี่ยหลายคนยังอาจจะยังไม่เคยแกงส้มนะอาจจะไปแบบผัดน้ำมันหอยลวกจิ้มใส่ต้มไก่อะไรก็แล้วแต่นะ น่าจะหลายคนยังไม่เอาไปลองแกงส้มแกงส้มอร่อยมากนะ เนี่ยหรือจะเอาใบเนี่ยไปซอยซอยซอยๆนะนี่ซอยๆหั่นฝอยๆนะก็ใส่ไข่เจียวอร่อยอร่อย อ่า นี่อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงอกร่อง นะ อกร่องแน่นอนคาดว่า <laughs> อากาศเย็นจัง นี่มะยงชิดมะยงชิด นี่หวังว่าโอ้โห ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ แต่เราก็จะรอ บางคนก็ปลูกมาสิบปีก็เพิ่งจะติดดอกออกผลก็มี <laughs> เราก็แบบ เออ รอรออันนี้ปล่อยให้เขาโตแล้วไม่ตัดแต่ง เฮ้ยนี่แตกยอดนี่หว่า เออ แตกยอดแตกยอดแตกยอด เออเอา แสดงว่า ราก เริ่มมีการทำงานที่ดีแล้ว เราไปตัดเข้าหลายรอบไงมะยงชิดเนี่ยมันก็เลยแบบตอนแรกเหมือนชะงักการเจริญเติบโตเลยอ่ะ เออด้วยความที่ อยากให้เขาเตี้ยๆไงไม่อยากให้เขาสูงใช่ป่ะมะยงชิดเนี่ยเราก็ไปตัดเขาหลายรอบจนกระทั่งเหมือนเขาหยุดชะงักการเจริญเติบโตอ่ะ จากนี้ไปจะไม่ทำอะไรแล้วปล่อยเลย นี่น้ำหมักต่างๆของเรา <laughs> น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะเดี๋ยวก่อนคนก่อน นะ นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สีเขียว นี่ใส่ไว้ให้น้องหมาจรมากิน พวกน้องหมาจรจะเดินมากิน น้ำ อืม นะ อันนี้เราใส่ เอ่ออะไรนะ อันนี้เป็นเดี๋ยวจะเอา เอ่อปุ๋ยคอกมาใส่เป็นน้ำหมักปุ๋ยคอก จริงๆแทบไม่ต้องบำรุงหรอกเพราะว่าอะไรวะเพราะพวกกิ่งใบไม้ต่างๆเราเอามาหมกหมกไว้อะเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ แต่นี่ก็ไปช่วยเร่งไงพวกจุลินทรีย์ต่างๆสังจุลินทรีย์พวกนี้จะไปช่วยช่วยย่อยสลาย พวก พืชผักต่างๆที่เราเอามาหมกหมกหมักหมักไว้เนี่ยแป๊บเดียวถ้าสาดไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ย่อยเร็วมากนะ ทำให้พืชผักเจริญเติบโตงอกงามเขียวสดแข็งแรงดีมากๆอันนี้ชัวร์แล้วล่ะน่าจะเป็นพุทรา นมสด เพราะเราอ่ะเอาเม็ดมากินกินแล้วมาฝังฝังไว้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย กล้วยได้กินไปหลายรอบแล้วกล้วย กล้วยน้ำว้านะคะ โตดีดีแตกหน่อก็ดี เวลากล้วย ออกเครือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ตัด ต้นเขาแล้วทำปุ๋ยหมักเลยนะ เนี่ย เราจะตัดแล้วก็ทำปุ๋ยหมักไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาจะย่อยสลายไปเองเนี่ย ต้นกล้วยเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นเลย ใบตองนี้ เอ่อ หน่อกล้วยเอ่อ เอาไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลำต้นซอยๆทำปุ๋ยหมัก ใช่ไหม ใบตรงใบตองเอาไปห่อหมก เอาไปใช้ ทำห่ออาหารต่างๆได้ อ่า ตัดแต่งไปเรียบร้อย ชะอมชะอม นี่ก็มะม่วง อุ้ยอากาศดีดี ดีจริงๆ ต้นนี้อร่อยมากนะเขาจะอมเปรี้ยวอมหวานน่ะแต่นี้เราจำไม่ได้ว่ามะม่วงอะไรแค่นั้นเอง เนี่ยต้นเนี้ยอมเปรี้ยวอมหวานน่ะ เวลาเขาใกล้สุกเขาจะอมเปรี้ยวอมหวานน่ะ เราไม่รู้นะว่า มะม่วงอะไรเพราะปลูกแล้วก็ บางทีก็ลืมแก่แล้วอ่ะ ยิ่งเนี่ยถ้าเราอายุมากๆเราก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ จริงๆ สมมุติเราอายุมากๆแก่มากๆแล้วเนี่ยเราก็จำไม่ได้แล้วบ้านบ้านหลังนี้ของใคร <laughs> แล้วเราอยู่ที่ไหน <laughs> อัลไซเมอร์อันนี้มันเรื่องจริงนะดูดิเดี๋ยวเราบอกให้เห็นป่ะ เห็นป่ะรอบๆตัวเราเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงเลยเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวพอหมดอายุขัยเอาลูกมาครอง ลูกก็มาดูแลต่อใช่ป่ะลูกหลานดูแลต่อ เออมันก็เป็นอย่างเงี้ยเปลี่ยนมือ คือมันไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงอ่ะ สุดท้ายแล้วเราก็หมดอายุขัย ตายจากโลกนี้ไป มันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์จริงๆเนี่ย เพราะฉะนั้น เราก็ ดูแลรักษาสุขภาพให้มันแข็งแรงไม่เป็นภาระใครก็พอละ นะแต่สุดท้ายเวลาแก่มากๆก็ต้องเป็นภาระ คนที่อยู่อ่ะคนที่แข็งแรงอ่ะคนที่แข็งแรงก็ต้องมาดูแลเราในยามแก่เฒ่าชราแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแค่นั้นเอง เพราะ อีกประมาณสักสามสิบสี่สิบปีนู่นน่ะ นะตอนนี้เราก็ห้าสิบสี่โอ้ปีนี้ย่างห้าสิบสี่แล้ว ไม่น่าเชื่ออันนี้ขนุนตัดไปแล้วนะเนี่ยแตกแล้วแตกแล้ว เราจะให้เขาแตกใหม่ไง เราจะให้เขาเพราะว่าอะไรป่ะเขามีการอาการโทรมๆไง พอมีอาการโทรมๆเราก็ตัดเลยตัดแล้วก็หมกไว้แถวนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก อุ้ย ติดดอกออกผลเยอะดีจัง ติดดอกติดดอกติดดอกเยอะแต่ออกผลอาจจะร่วงหมดเพราะมันก็ต้องสลัด สลัดทิ้งไป เยอะจัด โดยธรรมชาติของ พืชผักต้นไม้แล้วเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องสลัด ทิ้งถ้าเกิน เกินกว่าที่เขาจะ ดูแลรับได้นะ ต้องสลัดออก ถ้าติด ติดดอกแล้วติดผลหมดก็โอ้โห เนาะ สดชื่นไหม เอ้ย ดูสิดูสิ ชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทาสายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง อุ้ยนก บ้านบุรียีสุนขจร ฤดูพุทธสอนพระพึงงอนไก่พิกุลควรปอง งามทานตะวันรักเล่กาลงพยงพวงทองบ้านชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแสน พีชพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยฉลาม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันกระเพาะพี่เสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุทธานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวันแลวิไล ชูช่อสวย เราใจในอุทยาน โอ้ที่ร้องมาทั้งหมดไม่มีอะไรสักอย่าง นะที่ร้องมาทั้งหมดไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> ไปดีกว่า งานเยอะ พาชมแค่นี้นะ